เข้าไปดูใน YouTube มันบอก
ครับผมกับ Honda CRV สองพันสิบสาม มาด้วยการไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นะครับผม ก็เช็คเบื้องต้นแล้วครับ ใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจเช็คนะครับ ก็ขึ้นเนี่ยครับ ตามโค้ดนี้เลยนะ P ศูนย์สามสามเก้า เซนเซอร์ ซี เค พี หยุดชะงักเป็นระยะนะครับผม ก็เวลาบางทีลูกค้าแจ้งว่าก็สตาร์ทก็ติดยากครับผม ครับอ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นตัวไหนครับผม ครับ เอาไฟเลยเอาไฟเอานี่ครับตำแหน่ง เอาลูกเบี้ยว เนี่ยครับ ออกมาแล้วครับ หน้าตา คือไฟลุกเครื่องยนต์โชว์ลงเลย ลงหอยมาเลยเดี๋ยวสั่งของมาใส่ครับ เซ็นเซอร์ ซี เค พี มาแล้วครับผม เซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยง เบิกแท้แล้วครับเนี่ยของเก่าเนี่ย อันนี้ของใหม่ ครับ เดี๋ยวประกอบครับผม สั่งวันหนึ่งครับเนี่ยครับ Honda CRV สองพันสิบสาม ก็ใส่เซ็นเซอร์ ซี เค พี เรียบร้อย เซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยงครับผม เสร็จแล้ว สตาร์ทแล้วก็ไม่มีไฟโชว์แล้วนะครับผม ก็ลบข้อมูลครับ ไฟไม่โชว์แล้วครับ แล้วออกวิ่ง ออกวิ่งลองครับ ว่าจะมีอะไรเด้งโชว์มาไหม ตอนมามันโชว์อยู่สามโค้ดมี เอ บี เอส ครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ ซี เค พี ครับ ตัวนี้เราก็เบิกแขให้ครับ เป็นเซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยง ที่อยู่ข้างล่างครับผม ครับ เดี๋ยวออกวิ่งทดลองครับผม ว่ามีไฟเด้งไฟอะไรไหมครับผม โอเคครับผม